ไปเที่ยวกันครับ
อ่ะนะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
เดี๋ยวนี้ตัวเองเปลี่ยนไปอ่ะไม่บอกรักเขาเลย
รัสยานยาสีฟันสมุนไพรกานพลูใช้น้อยสะอาดผสานพลังน้ำมันกานพลูสารสกัดใบว่านหางจระเข้และใบฝรั่งช่วยให้ฟันแลดูขาวสะอาด
รักนะ
หอมสะอาด
สดชื่น
ปากสะอาดมั่นใจใช้ยาสีฟันสมุนไพรรัสยาน
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค ใหม่ Clear Men Ultra Series
อยากกินไก่ทอด
ย่าทำเอง
กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่คนอผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่สองเท่า อร่อยถึงเนื้อ
หอม
อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อยเจนนี่ได้หมดคนอซองเหลือง
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด